สวัสดีครับ ท่านผู้ใฝ่ธรรม เดี๋ยวมีโอกาสผมเจ้าคุณบัวภรรยาผมมาสัมภาษณ์นะเรื่องประสบการณ์ทางธรรมที่หลง ตอนแรกก็ ว่างแล้วแต่กลับไปหลงต่อเพราะว่าไม่เป็นมรรคครับ มนุษย์เราบนโลกใบนี้ ที่สอนธรรมกัน ไม่ว่าทางโลกและทางธรรม ที่สอนเป็นครูบาอาจารย์ทางโลกก็ดีใช้ชีวิตทางโลกก็ดี ทางธรรมก็ดีล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้ อวิชชาหมดเนี่ย มันหลงอยู่ในความรู้ความจำ ความคิด ความพอใจ พอใจในสิ่งที่ตัวเองได้มาก็คือธรรมะ อืมนะฮะ มันหลงกันอยู่ตรงนี้ ผมก็เลย การแสดงการถ่ายทอดธรรมของผมการสะท้อนธรรมที่อาจารย์อิสระ เผยแพร่มาตลอด มันก็เลยไม่ค่อย มีผลเท่าไหร่ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะคำพูดที่ผมพูดออกไปล้วนแล้วแต่ นักธรรมสายใหม่ทั้งหลายเนี่ย หลงก็ไปเป็นความรู้ความจำ มันได้เข้าไม่ถึงความจริงนะฮะ พูดทำเป็นช็อตๆอธิบายจิตว่างจิตอะไรโอ้ยมโนไปทั้งนั้น ทางลัดสั้นตรง ให้มองดูจิตว่างๆอะไรใช่ เนี่ยหลงกันอยู่เนี่ยหลงอยู่ในความรู้ความจำ จนเป็นตัวตนผู้รู้ ผู้จำนั่นแหละเขาเรียกว่าอัตตา มองไม่เห็นมองไม่เห็นตัวเองมองไม่เห็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอน นะครับ ก็เลยไปหลงความลัดสั้นง่ายตรง นะ ผมจะยกตัวอย่างท่านหนึ่ง อ่า ที่เป็น เอ่ยชื่อเลยดีกว่าอาจารย์กล้วยจริงๆแล้วเป็นคนที่จิตใจงดงามนะเป็นคนจิตใจดี ไม่เหมือนคนอื่น แต่ด้วยตัวความที่ว่ายังไม่ถึงแก่นธรรม ทุกวันนี้ก็ออกไปบวช นะครับ ไปหลงความว่างความอะไรผมเคยเห็นอาจารย์กล้วยนะฮะ สมัยก่อนนะเมื่อปีประมาณห้าห้าห้าหก สมัยคลิปแรกๆของเขาเขาเคยทำกับ กับเพื่อนผู้ชายสามคนนั่งคุยกัน ตอนนั้นผมยังไม่ประสีภาษานะ ผมยังแค่ไหว้พระสวดมนต์ ผมก็ดูนั่งเขานั่งเล่าเรื่องหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อสมบูรณ์ อืมตอนนั้นแกยังเป็นฆราวาสน่าเสียดาย ก็ ที่ไปหลงตามกับคนผิดนะไปหลงไอ้พระชัยวัฒน์ บ้านจิตว่างไอ้นั่นนะตัวตัวอัตตาเลยฮะ แต่พระกล้วยเนี่ย เดิมทีก็ ใจอยากจะช่วยเหลือคนนั่นแหละ แต่ด้วยตัวเองอะยังไม่หลุดพ้น นะฮะ ผมก็เลยเลือกอาจารย์ผลไม้ หนีไปติดเอาตัวรู้ตัวที่ ที่รู้ที่เข้าใจนั่นแหละฮะ ทุกวันนี้ออกบวช กับใช้ชีวิตทางโลกไม่เป็นกับใช้ชีวิตแบบคนปกติไม่เป็นนะเพราะว่า ธรรมเนี่ยมันมันดึงมันเป็นติดกรรม นะครับ ยังมีความอยากยังมีความเชื่อแบบนั้นอยู่ นะ ความเชื่อมันห้ามกันไม่ได้จริงๆถ้ามันมีตัวตนมีตัวรู้ยิ่งไอ้ตัวรู้เนี่ย หลงอยู่ในความรู้เนี่ยเรียกว่าวิชาปกติเราก็มีตัวตนอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วตัวตนเนี่ยไปหลงในความรู้ความจำ หลงในธรรมะ นะ มันจะเกิดความเชื่อ เกิดความเข้าใจเกิด มโนไปเรื่อยอะนะจับแพะชนแกะสอนคนผมจึงบอกว่าน่าเสียดายแก ถ้าแก ปรารถนาที่จะหลุดพ้นจริงๆเนี่ย แกคงได้เจอผม นะฮะ มีงวดครั้งครั้งนั้นน่ะ มีพระชัยวัฒน์ มันโทรมาหาผมแต่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงหรอกครับทิฏฐิมานะเยอะตัวตนเยอะตัวเก่งเยอะ อืม <coughs> นะฮะ แล้วก็ จะมากับอาจารย์กล้วยนี่แหละผมไม่รับตอนนั้นเอา เอาอมรินทร์มาอ้าง ผมบอกถ้ามาเก่งผมไม่เอา ผมไม่รับ นะ มาหาผมมาก็จะ คืออยากมาเป็นหนึ่งอ่ะอยากมากดอยากมาข่มอยากมา อะไรเนี่ยไอ้ไอ้ตัวเนี้ย มาที่มาอยากมาหาผมก็เพราะว่าอยากสร้างกระแสอยากให้ตัวเองมีคนรู้จักตัวเอง แค่นั้นแหละ ทุกวันนี้ก็ยังจับแพ้ชนแก่อยู่ คุณไปฟังเถอะ คุณลองไปถามหาขอปัญญาแบบไม่ต้องทำอะไรอ่ะ อ่าถ้าไปหาเขาแล้วให้เขาชี้ปัญญาเลยให้เขาเห็นให้เขาชี้ที่ว่า ไม่ต้องดูจิตบ้างหรือไม่ต้องทำอะไรแล้วกลับมาเป็นคนปกติแต่มีปัญญาไม่มีตัวตนอีกแล้วอะทำลายวิชาเนี่ย โดยที่ไม่ต้องไปปฏิบัติไปกระทำอะไรอะ ได้ไหมแค่นั้นแหละตัน พวกนี้ตันกันหมด ผมต้องบอกไง ทุกคนต้องเสียสละในทางที่ถูก นะ นะครับ ไม่ใช่คุณไปไล่ตามบุญอยู่นั่นนะ อาจารย์กล้วยก็ยังสอนให้คน เอาบุญอยู่ มันเป็นเรื่องของการยัดความงมงายยัดความรู้เดิมๆคนมันก็ยังยิ่งยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้อยู่ คือบุญกุศลเนี่ยมันอยู่ที่จิตใจเราครับ นะคนที่จะดีอ่ะ เขาดีมาตั้งแต่พ่อแม่ครู ครูที่โรงเรียนสอนแล้วคนที่จะไม่ดี สอนยังไงมันก็ไม่ดีหรอกครับ มันมีกรรมทุกคนมีกรรมเป็นของตนเราเปลี่ยนแปลงกรรมใครไม่ได้นะ แต่ชี้ทางที่หลุดออกจาก กรรมทั้งหลายได้ ไม่ใช่ไปอยู่ว่างๆหรือไปเห็นจิตว่าง นะแล้วก็รู้ตัวนี่แบบสบายไม่มีอะไรรับรู้เฉยๆอะไร นั่นแหละคือสอนให้เขาจำ สอนให้ติดอยู่ในตัวรู้ ในวังวนของตัวตน ผู้รู้ ธรรมะที่บอกว่าจำคิดวิเคราะห์ รู้สุดท้ายก็ยึดเอาความว่างนั้นเป็น ที่เกิดที่เป็นภพภูมิใหม่ มันทำลายตัว สัตตนังหรือตัวอัตตาตัวนี้ไม่ได้นะ มันได้แค่วิชาวิชาความรู้ ความรู้ที่เป็นมายาความรู้นี่ก็ไม่เที่ยง วิชาที่รู้ก็ไม่เที่ยงวิชาได้จากการศึกษา ซึ่งอะไรไปศึกษาก็อัตตาตัวตนนี่แหละไปศึกษานะฮะ ก็เลยหลงกันอยู่อย่างเนี้ย พากันหลงกันไปทั่ว นะ กลายเป็นเผ่าพันธุ์แห่งความหลง ที่ไหนก็พูดแต่เรื่องตรงนี้ นะผมบอกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะพวกคุณยัง ไม่เข้าใจเรื่องไตรลักษณ์เรื่อง อัตตาเพราะคุณยังไม่ออกมาจากความรู้ความจำทั้งหมดอะ หลงอยู่ในนั้นอะ หลงเชื่อว่าตัวเองรู้ตัวเองจำตัวเองเก่งตัวเองเข้าใจแล้วก็อยากบอกอยากสอนคน พาคนหลงต่อ นะ ผมมีหน้าที่ดึงคนออกมาจากตรงนั้นอย่างเดียว ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะแล้วก็เห็นมันอย่างแจ่มแจ้งไม่ได้ไปเจตนากระทำมันขึ้นมา ถ้าเจตนากระทำมันก็หลงรู้ไปเรื่อยๆนะ หลงอยู่ในขบวนการมันอยู่แล้วยิ่งไปทำก็หลงอยู่กับมันอยู่อย่างนั้นนะมันก็ สร้าง งอก ขังตัวเองซ้อนตัวเองไว้นั่นนะ ถ้าคุณไม่ออกจาก ความจำความรู้คิดความรู้สึกอารมณ์เนี่ยยังไงคุณก็มีตัวตนผู้กระทำคุณจะไม่มีวันเป็นมรรคญาณเลย นะครับ เข้าสู่ความเป็นอาสวัคยญาณไม่ได้เลยคุณจะรู้ในตัวตนน่ะ ในความรู้ของตน แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ความโง่ของตนให้กับคนอื่นได้รู้ นะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป อาจารย์วิทย์ก็มาสะท้อนทำให้เห็นว่า มันไม่ใช่อย่างที่พวกคุณศึกษาหรือ ร่วมมือกันเผยแพร่หรอกหลงกันหมด สาธุครับสวัสดีครับ